สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับจอ Android นะครับที่ติดตั้งตรงรุ่นกับ Toyota นะครับ Camry ปี 2016 นะขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็เดิมรถนะครับเป็นจอของ JBL นะก็คือชุดเครื่องเสียงเดิมรถเนี่ยเป็นของ JBL หมดเลยนะครับ คุณลูกค้าก็อยากจะเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ ตัวนี้มี control ที่พวงมาลัยนะครับ มีกล้องหลังเรียบร้อยนะครับ คุณลูกค้านะครับก็เลือกจอนะครับเป็นของแบรนด์ดีคานะแรม4 ROM 64 CPU 8 core นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ความคมชัดนะครับ 1280 คูณ 720p ตัวนี้เป็นรุ่น OEM นะครับ A10 Small ตัวนี้นะครับ ทีนี้พร้อมชุดหน้ากากนะครับ นี่นะชุดหน้ากากตรงรุ่นนะครับ ที่เราจะถอดหน้ากากเดิมนะครับ ของรถออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้ากากชิ้นใหม่ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบสองสีแบบนี้นะครับสวยงามนะครับ แล้วก็ชุดปลั๊ก CAN bus ต่างๆนะครับ เราก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเดิมรถนะครับ มีชุดกล่อง CAN bus เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ support กับระบบ เสียงของ JBL เดิมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการถอดการรื้อนะครับ แล้วก็ติดตั้งเสร็จเป็นยังไงบ้างนะครับ